วันนี้จะพาเพื่อนๆไป one day eat ทานอาหารอร่อยๆแบบจุกๆกันที่ตลาดน้อย ไม่ว่าจะเป็นปอเปี๊ยะสดในไก่ ร้านปอเปี๊ยะสดระดับตำนานถูกใจทั้งชาวต่างชาติและชาวไทย และต่อด้วยร้านดังแห่งโซเชียลอย่างปังปิ้งเตาถ่านที่มีจุดเด่นเป็นกุนเชียงขนมปังปิ้ง เดินต่อมาไม่ไกลพบกับก๋วยเตี๋ยวรูตลาดน้อย ร้านก๋วยเตี๋ยวระดับตำนานแห่งย่านตลาดน้อย ไม่ใกล้ไม่ไกลกันก็พบกับบ๊ะจ่างเจ๊กีร้านที่อร่อยและขายเฉพาะวันศุกร์เท่านั้น จุดพิกัดเดียวกันก็พบกับคุณปุ๊กะหรี่ปั๊บที่นี่เป็นกะหรี่ปั๊บที่แป้งบางกรอบไส้แน่น นอกจากร้านอร่อยแล้วที่นี่ยังมีจุดเช็คอินถ่ายรูปอีกเพียบ และตบท้ายด้วยร้านช็อกโกแลตชื่อดังเอาใจสายช็อกโกแลต lover อย่าง 32 บาท และทั้งหมดนี้ Chill Cheeva จะพาเพื่อนๆไป one day eat กันที่ตลาดน้อยใน EP นี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับอ้ำครับ
อ้วนนะครับผม
วันนี้ชิวชีวาจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวแล้วก็พาอ้วนนะครับมาเก็บสถานที่ที่หนึ่งนั่นคือตลาดน้อย
ครับ ตลาดน้อยครับผม
ใช่ครับวันนี้อ้วนเป็นไงบ้าง
ก
ตื่น็เต้นไหมวันนี้
โหตื่นเต้นวันนี้ตะเวนกินอีกแล้วครับผมใช่
ใช่ ซึ่งวันนี้เราก็เคยมาถ่ายตอนคลิปนู้นก่อนหน้านี้เราแวะคือผมอ่ะแวะตลาดน้อยเพื่อไปทานกาแฟแค่ร้านเดียวเนาะแต่วันนี้เราจะเจาะเข้าไปถึงตลาดน้อยครับว่ามีร้านอะไรบ้างในตลาดน้อยแล้วก็เดี๋ยวจะพาอ้วนไปดูนะครับเพราะอ้วนไม่เคยมาตลาดน้อยนะครับ
อ่า ใช่เพิ่งครั้งแรกเหมือนกันก็ตำแกะก็คือหลังจากจอดรถกันมาเสร็จแล้วเนี่ยอันนี้พี่อ้ำถ้าคนจะมาจะจอดที่ไหนดีแนะนำ
ก็ที่เดิมจาก EP ที่แล้วครับที่บอกว่าจอดที่หัวลำโพงครับ พิกัดตรงนั้นก็จะดีกว่าครับเพราะว่ามันเดินจากจุดตรงนั้นมาก็ทะลุมาถึงวัดไตรมิตรแล้วก็ตอกสุกรทะลุไปแถว อะไรตลาดน้อยได้
ก็คือเราจอดที่เดียวเลยแล้วก็เราก็เดินตลอนตลอนล้อๆไปเรื่อยๆมันอยู่ใกล้ๆกันหมดเลยใช่ไหมร้านเด็ด
ใช่ ใช่ครับก็ EP นี้เดี๋ยวมีอะไรที่น่าสนใจบ้างติดตามกันนะครับ
ๆครับผมไปกินกัน
โอเค โอเค
โอ้ขนมเบื้อง
ใช่
ครับผม
ยังไม่ทันไปไหนเลยครับทุกคน กินขนมเบื้องก่อน
อันนี้ ใช่เรามาดู นี่ ใช่น่ากินมาก โอเค ลองชิมเลย
อันนี้คือหน้าตาขนมเบื้อง อยู่ตรงข้ามวัดไตรมิตรนะทุกคน
อ๋อในวัดไตรเมตร
นะ ไอ้อันนี้ของอ้วนเอาหวานหวานใช่ป่ะ
ได้หมดครับ
อ่ะหยิบเลย
ได้หมดมันเค็ม เป็นไง
อร่อยแป้งบางมากหอมอร่อย
ลองกินมา
ไปไปเดินต่อด้วยป่ะ
กรอบ บาง ใจบางเหมือนอ้วนเลย
เริ่มร้านแรกกันกับนายไก่ปอเปี๊ยะสด ร้านนี้เป็นร้านระดับตำนานที่ถูกใจทั้งชาวไทยและต่างชาติ โดยปอเปี๊ยะสดที่นี่เขาใช้วัตถุดิบชั้นดีและราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 40 บาททำกันแบบสดๆหน้าร้าน แนะนำให้ลองไปชิมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบปอเปี๊ยะสด ร้านนี้ดูแลก็รู้ว่าอร่อยแน่นอนรสชาติจะเผ็ดนำกลมกล่อมและก็ไม่ได้หวานมากแนะนำเลยครับและที่สั่งมาราคาเพียงแค่ 40 บาทเท่านั้นเองครับร้านนี้หยุดวันอาทิตย์และวันจันทร์นะจ๊ะจากร้านนายไก่ก็เดินทะลุมาเรื่อยๆใกล้ถึงตลาดน้อยแล้วก็สองข้างทางจะเป็น street art ต่างๆ แล้วก็รวมถึงร้านกาแฟน่ารักน่ารักตั้งเรียงรายอยู่เยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆลัดเลาะเข้าไปในซอยย่านตรอกตลาดน้อยกันครับ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่
ก็เราเดินเข้ามาในซอยแต่อันเนี้ย
ซอยตลาดน้อย
มันจะเป็นอันนี้ซอยแฟลตทรัพย์สิน นะครับ
พี่ถือให้
ข้างๆนี่ก็เป็นแบบนี้
นี่ครับ
ก็เป็นดูกับเก่าๆวินเทจวินเทจนะครับ
ใช่
เมื่อกี้ว่าก็ได้ภาพเท่ๆไปแล้วรูปหนึ่ง
เดี๋ยวขึ้น
ใช่
footage ให้ดูครับวันสุดหล่อ เมื่อกี้เราจะไปร้านโจ๊กใช่ปะ
โจ๊กมีดอะนะโจ๊กมีดอะ
โจ๊กมะลิ
โจ๊กเด็กโจ๊กมาเลยปิดครับ
ปิดไม่ใช่ปิดเขาหมด
เขาหมดเขาเปิดตั้งแต่ตี
เขาหมด
5เรามาถึงกันประมาณ 10 โมงกว่าๆหมดแล้ว
ร้านนั้นเท่ปะ วินเทจ
อันนี้เดี๋ยวเราจะไปกินนะเนี่ยครับขนมปัง นะ
ในโซเชียลขนมปัง ไอ้ที่ว่าอะไรนะ
กุนเชียง
กุนเชียงกับไอ้ขนมปังปิ้งอ่ะพูดง่ายๆ
ครับ
นะครับแล้วก็ตอนนี้เราเดินอยู่ในตรอกแล้ว เดี๋ยวเราไปดูครับว่าร้านขนมปังเปิดหรือเปล่า
ครับผม
โอเคไปกันครับ อันนี้ร้านอะไรวะ
ขนมปังกุนเชียงเขาเนี่ยเขาย่างเตาถ่านกับกุนเชียงอ่ะน่ากินมาก
ดังในโซเชียลครับ
ก็อันเนี้ยชิ้นละ10 บาทนะครับ เปิด 11 โมงถึง2 3ทุ่ม 3 ทุ่มว่าสั่งไป 2 ชิ้น
3 ทุ่ม เปิด ทุกวันไหมพี่ ทุกวันเลย
คนสั่งชิ้นละ10 บาทนะว่าสั่งไป2 ชิ้น20
ต้องบอกราคาด้วยนะ
โอเค
เดี๋ยวมาดูครับสั่งอะไรไปนะอ้วนสั่ง
เดี๋ยวรอดูนะครับ สั่งเป็น
กุนเชียงกับ
กุนเชียงหมูหยองอ่ะแล้วก็แบบธรรมดาไปอันนึงเป็นแบบนี้
อะไร โอเค
น้ำตาลเนี่ยน้ำตาล
เดี๋ยวลองชิมดูนะครับผม
ครับผม
และร้านขนมปิ้งเตาถ่านร้านนี้เปิดทุกวันนะครับเวลาตั้งแต่ 11 โมงเป็นต้นไป เวลาช่วงเช้าๆเนี่ยนะครับเวลาที่อาม่าเขามาทำเนี่ยจะมีลูกชายเขามาทำให้ก่อนนะครับแล้วก็คนค่อนข้างจะเยอะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ไปทานนะครับอาจจะต้องใช้เวลาในการรอนิดนึง แล้วก็พยายามอย่าไปยืนบังหน้าร้านเขานะครับเพราะว่าหน้าร้านเนี่ยเขาจะมีขายของอีกร้านหนึ่งก็เกรงใจเขานะครับโดยขนมปังเนี่ยครับจะหอมเตาถ่านมากๆเลยนะครับคนแล้ววันที่ชิวชีวาไปถ่ายนะครับเป็นช่วงเวลา 11 โมงตรงเป๊ะเลยนะครับร้านเพิ่งมาตั้งนะครับเราก็เลยจัดเต็ม 3 ชุด 3 รสชาตินะครับก็จะมีขนมปังปิ้งนะครับเป็นเนยนมฉ่ำๆเนี่ยนะฮะและแผ่นที่ 2 จะเป็นเมนูน้ำพริกเผากุนเชียงนะครับซึ่งน้ำพริกเผาที่เนี่ยคือฉ่ำมากรสชาติดีมากนะครับบอกตรงๆว่าการที่ทานขนมปังปิ้งกุนเชียงเนี่ยเป็นครั้งแรกของผมนะครับแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะว้าวขนาดนี้นะครับแนะนำเพื่อนๆลองไปชิมกันนะครับโดยเมนูแผ่นที่3นี่ครับชิวชีวาขอตั้งชื่อว่า3กษัตริย์แล้วกันนะครับเพราะว่าจะมีพริกเผาหมูหยองและก็กุนเชียงครับราคาเริ่มต้นเพียงแค่10 บาทแล้วแต่เมนูนะครับ
ได้มาแล้วครับ
ได้มาแล้วน่ากินมาก อันนี้จะเป็นเนยน้ำตาลแล้วก็อันนี้จะเป็นกุนเชียงหมูหยองเนาะ
อ่า ใช่กุนเชียงหมูหยองใช้พริกเผาด้วย
โอเค แล้วก็พริกเผาใช่ว่าลองชิมก่อนเอาคาวก่อนแล้วกันเนาะ
ใช่ครับ อ่าไว้เป็นตัวแทนชิมครับ
โอเคเดี๋ยวพี่แอมก็ชิมนะพี่แอมถ่ายวันก่อน
อ่า
นี่โห
อื้อหือ
เดี๋ยวเราเป็นแบบ
เนื้อมาก
ชิมแล้วครับ อืม ของเขาครับ อืม หมูหยองกับพริกเผาอ่ะ
อืม
ทุกคนก็รู้อยู่แล้ว
อ่า
ของเขากัน มีกุนเชียงมาอีก มีเป็น layer
อ่ากลมกล่อมเลยใช่ไหม
อืม อร่อย
ต่อของ
อืม
ขนมปังเนยหวานมากครับ
อืม แล้ว
อ่าลุยลุยฮะ
เออ อืม มันหอมเตาถ่านแล้วก็
ฉ่ำ เออ
ทำนมเนี่ย เตาถ่านทุกอย่างมันหอมหมดเลย
อ่าฮะ
อืม หอมหวาน เข้ากันหมดลงตัว
มาเดี๋ยวลองพี่ชิมบ้าง
น้ำเค็มมาก
<laughs> ว่าทำอะไรมา
มันก็แบบผงไงมันเลอะเทอะเราให้รู้ว่าเรากินมาจริงไง นะ
เฮ้ย
เหมือนเด็กๆอ่ะ
มันเลอะเลอะเทอะจริงอ่ะ
เหมือนเด็กๆเลยอ่ะพี่อ้ำชิมมากครับ
เออ อ่ะ เดี๋ยวอ้วนถ่าย
โอเค
อันนี้ลองกิน
อ่าโอเค
กุนเชียงกับไอ้อะไรหมูหยองพริกเผาใช่ปะ
ใช่ชมยงพริกเผา กินเป็นไหม
ขอคำใหญ่นิดนึงนะ
โอเคครับ
แต่ ต้องกินเสียงลมมันมา
ใช่เมื่อกี้อ้วนสอนประสบการณ์แล้ว โอ้โห
อืม อืม
เป็นไงครับ
นั่ง รสชาติกลมกล่อมเดี๋ยวหนึบ กุนเชียงดี
นะยังไม่ผง
อืม อร่อยมากแนะนำ
น้องหวานมั่ง
อืม
โอเคครับ
เลยครับ
อันนี้ก็กินกันหน้าร้านเลยนะ แค่ในน้ำตาลนมมันไม่นี่อยู่แล้ว
โคตรฉ่ำ ฉ่ำมากๆคือเนยดีมากหอมเตาถ่านเออหอมเตาถ่านจริงๆด้วย
ใช่ใช่มันเตาถ่านแต่ว่าจะบอกว่าก็คือใครมาก็ใช้เวลารอนิดนึงเพราะว่าพี่เขาทำแบบเรื่อยๆพิถีพิถันนะเนาะ
อืม ใช่ ซอยมันแคบอาจจะต้องแบบ
ใช่
เดินมานะจอดรถไม่ได้ถ้าจะจอดก็มอไซค์มอไซค์ยังจอดลำบากเลยทุกคน
ใช่ โอเค
เดี๋ยวไปต่อร้านอื่นอีกต่อครับ
ครับผม
บาย วันนี้เรา
เดินผ่านมาเห็นร้านแล้วคนเยอะดี
เออร้านมะจ่างร้านนี้น่าจะดังในตลาดน้อยเดี๋ยวไปดูครับว่า
พอจะ
เฮ้ยเราต้องสั่งเขาก่อนไหมไปดูดิ
ทัน เดี๋ยวต้องไปถามมาเลย
ร้านนี้เขาชื่อร้านบะจ่างเจ๊กีนะครับขายทุกวันศุกร์วันนี้วันศุกร์
ต้องสั่งไหมครับกิน
งานเปิดพอดีครับ
ครับ
ประมาณนี้
ยังครับต้องเขียนไง ลูกเอาลูกเลยครับ
เขาเปิดทุกวันศุกร์ครับเขาเปิดทุกวันศุกร์
กล้องหนึ่ง มาจากเจกี
ใช่ พอดีเลย
โอเค ใบละ 50ทุกคน
โอเค 50 บาท
เอารวมครับ50
มีกี่ไส้ป่ะครับเนี่ย
มันไส้เดียวกันอ่ะเพียงแต่มีเผือกกับไม่เผือก
อ๋อมีแบบหวานไม่หวานใส่กันโอเค
ครับ
50 บาททุกคน
50 บาทจ้ะ ขายทุกวันศุกร์นะจ๊ะ
ขายทุกวันศุกร์นะครับ
ขายทุกวันศุกร์ครับ เดี๋ยวไปชิมกัน
ไปชิมกันครับขอบคุณนะครับ
และสำหรับร้านบะจ่างเจ๊กี่นี้นะครับร้านนี้เปิดทุกวันศุกร์นะครับแล้วก็ตั้งขายอยู่ตรงหน้าร้านคุณปุ๊กกะหรี่ปั๊บนะครับโดยร้านนี้นะครับเขาจะมีเครื่องแน่นมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไข่เค็มกุนเชียงอย่างดีแล้วก็แปะก๊วยนะครับแล้วก็จะมีไส้หวานนะครับเป็นไส้เผือกโกนด้วยนะครับราคาเพียงแค่ลูกละ50 บาทเท่านั้นเองฮะและใกล้กันครับตรงหน้าร้านก็จะเป็นร้านคุณปุ๊กกะหรี่ปั๊บนะครับซึ่งร้านนี้มีจุดเด่นเป็นกะหรี่ปั๊บที่ทำสดๆหน้าร้านแล้วก็มีทั้งหมด8ไส้ด้วยกันนะครับก็ราคาเพียงแค่ชิ้นละ10 บาทเท่านั้นเองครับจุดเด่นของร้านนี้เขาไส้เขาแน่นมากนะครับแล้วก็ตัวแป้งเนี่ยมีบางกรอบมากๆเลยแนะนำให้ลองไปชิมครับ
อะไรครับ
เมื่อกี้ได้บะจ่างมาแล้วครับแล้วก็เมื่อกี้เดินมาเห็นมันจะเป็นกะหรี่ปั๊บนะครับ
สั่งอะไรเพิ่ม
นี่มีหลายไส้เลย
ชิ้นละไหร่
ชิ้นละมันเป็นห้าชิ้น50อ่ะชิ้นละ10 บาท
อ๋อโอเคเรามาชิมกันครับ
มีแบบ ถั่วหวานถั่วเค็มฝอยทอง สับปะรดอะไรเงี้ยครับนี่น่ากินมากสองอย่างเลย
เดี๋ยวไปชิมกันครับ
อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวรูตลาดน้อยครับ
ใช่ก็คือถัดจากตรงร้าน
ขนมปังกุนเชียง
ขนมปังเมื่อกี้เนี่ยครับจากซอย ซ้ายมือเมื่อกี้ครับแล้วก็เดินตรงมานิดนึงประมาณ100
เลี้ยวขวามา
เมตรก็ถึงแล้วครับร้านก๋วยเตี๋ยวรู
ต้นเข้าใจแล้วว่าทำไมแบบว่าชื่อก๋วยเตี๋ยวรู
ทำไม
นี่ เดินมาดูครับนี่ครับ ร้านเขาเป็น รูเข้าไปอย่างนี้
อ๋อเป็นตรอกเข้าไปอยู่ในซอก
ใช่ เข้าไป
โอเค
คนเยอะมากเดี๋ยวลองไปสั่งกินกันครับผม
เดี๋ยวเรา ไปสั่งกินกันโอเคได้อันนี้ที่ร้านของก๋วยเตี๋ยวรูครับก็จะมีพวกก๋วยเตี๋ยวต่างๆครับก๋วยเตี๋ยวบะหมี่เย็นตาโฟแต่ที่นี่ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวแค่ใช่ไหมอ้วน
ใช่ครับ
ราคาดีนะ
ใช่ มีเกี๊ยวทอดด้วยอ้วนสั่งนี้ไปบะหมี่เย็นตาโฟต้มยำ
เย็นตาโฟต้มยำ นี่ครับราคา60 บาทเกี๊ยวทอดก็มีนะครับแล้วก็อะไรนะหมูหวาน90มีหมูหวานด้วยทีเด็ด โอเคเดี๋ยวบิวหน้าตาของเมนูครับผม
สำหรับก๋วยเตี๋ยวรูตลาดน้อยนะครับเป็นตำนานร้านก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ย่านตลาดน้อยมานานนะครับแล้วก็จุดเด่นเป็นพวกบะหมี่นะครับบะหมี่ป๊อปบะหมี่แห้งต้มยำนะครับลูกชิ้นและก็ตือฮวนอร่อยมากนะครับแนะนำให้ลองมาชิมกันนะครับและที่สำคัญคือหมูย่างเด็ดทีเดียวครับ
บะหมี่เย็นตาโฟต้มยำ
เย็นตาโฟต้มยำใช่ไหม
ขออนุญาตคนก่อน
น่ากินมาก
แล้วมันมีหมูหวานด้วย
อืม
โอ้
เป็นที่น่าจะทีเด็ดเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
อันนี้คือต้มยำนะครับก็คือแบบไม่ต้องปรุงนะครับเอ้ยเย็นตาโฟต้มยำปะ
ใช่ครับเย็นตาโฟต้มยำ
อือ
ดูสี
น่ากินจริง ลองชิมสักคำเลย ไม่ไหวละ น่ากินมาก
หอมหมูด้วย
อืม
ดูหน่อยนะ ขออนุญาต
ใส่พร้อมกันเลยใส่พร้อมกันเลย
สูเลยครับ
เออ โอ้โหเป็นไงครับ ยัดต่อได้อีกคำอื้อหือ
อืม
แก
โอ้โหที่เด็ดจริง
ดีใช่ป่ะ
เส้นเขาดีอ่ะ
อ่า
นี่ เฮ้ยพอครับ มันต้องกินอะไรไหมอ่ะ
ไหนลูกชิ้นกุ้งครับ อือหือ คือดูจากภาพก็รู้แล้วนะไม่
ฟินมาก
นะ ชนะขาด
ยอดมีด้วย
อะไรอ่ะ
มันกระพุนไหม
ปลาหมึกกรอบครับ
ปลาหมึกกรอบ
หมึกกรอบ
เส้นเย็นตาโฟต้มยำอะไรมา
โอเคกรุบกรึบกรุบกรึบ
กินกับเป๊ปซี่ชื่นใจมากน้อง
อ่า
เข้าได้นะครับ
<laughs>
ข้าวสั่งอะไรมาพี่ทำหน่อยเดี๋ยวก็ดู
เดี๋ยวพี่อ้ำสั่งเหมือนอ้วนคล้ายๆกันก็คือเดี๋ยวค่อยกินให้ดู มา
ที่เรากินเตี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้เรามาลอง กะหรี่ปั๊บดูมั่งดูไส้โอ้ เยิ้มๆขอลองชิมนะ อ๋อผม ไส้อะไรอย่างนั้นนะ ไม่ค่อยรู้อะ
รสชาติมันคืออะไรถั่วป่ะ
ถั่วใช่ หอมหวาน
อืม
ยังร้อนๆอยู่เลย
ผ่านไหมผ่านไหม
นะครับ
โอเค
อันนี้ สับปะรดสับปะรด
แป้งเป็นไงบ้างอ่ะคือตัวนี้มันกะหรี่ปั๊บอะ แป้งเป็นไงบ้างอ้วน
แป้งกรอบมาก ขอลองชิมสับปะรด หวานหอม
แต่แป้งมันบางนะแป้งบาง
สุดยอดโอเคครับ
นี่คือบ๊ะจ่างครับร้านเจ๊กีนะครับเมื่อกี้ขาย่กับกะหรี่ปั๊บนะครับกะหรี่ปั๊บเมื่อกี้ที่อ้วนชิมอร่อยมากเลยนะแป้งบางคือไส้
ใช อ่า ใช่ บางกรอบอร่อย
ไส้ของเขาอ่ะการันตีนะคืออร่อยทุกไส้นะฝอยทองถั่วแล้วก็อะไรนะไก่
ใช่
อันนี้มาชิมบ๊ะจ่างบ้างครับลูกค้าเนี่ยตอนนี้
ฮะ
50ป่ะ
50 บาทครับ
50 บาท จะมีกุนเชียงมี หมูมีไข่เค็มครับแล้วก็เห็ดแล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นเผือกกวนใช่ครับ
เผือกวะ ใช่
มาเดี๋ยวผมลองชิมดูนะ
คร
ข้าวหอมหอมมากนะครับคือหอมแบบเครื่องเทศ
รับวันนี้
อืม
ไง
รับวันนี้ค่ะวันนี้
รสชาติอร่อยมาก คือ
กิน
ข้าวเขานุ่มแล้วก็หอมเครื่องเทศพริกไทยกระเทียมอะไรพวกนี้ครับ ร้านเนี้ยอร่อยนะเขามีฝีมือในเรื่องของการทำมะจ่างแล้วก็ กะหรี่ปั๊บนะครับ อีกครับนึงนะ
ต้องกินผสมกับเครื่องเยอะเลยนะ
ใช่ใช่ เห็นไหมเห็นนะ
โอเค โอเคครับ อืม
อร่อยนะโอเคเดี๋ยวทำนะครับ
นะ
อืม อร่อยมาก อร่อยมาก
ไว้มีโอกาสลองไปชิมกันเนาะทั้งกะหรี่ปั๊บแล้วก็ทั้งบะจ่างเลย
อืม อ่ะ
ขอดู โอ้โห
ไส้เขานุ่มมากเลย
อันนี้คืออะไรนะหมูหวานเหรอเอ้ยนะ
หมูต้มธรรมดานุ่มๆแล้วก็มีกุนเชียงเครื่องเขาเยอะนะ
หมูต้มอ๋อ ครับ
ถ้าคนที่เป็นคนชอบบ๊ะจ่างอ่ะจะรู้เลยว่ามองแค่ภาพเนี่ยก็
ไข่เค็มเห็ด
รู้แล้วว่าอร่อยนะครับ ก็มาตามมานะครับร้านเจ๊กี อยู่ในตรอกตลาดน้อยเปิดแค่วันศุกร์นะทุกคนครับ
ครับผม
ต้องมาจองกันนะครับเดี๋ยวผมทานร้านอื่นต่อ
อิ่มเรียบร้อย
อิ่มเรียบร้อยครับเมื่อกี้กินก๋วยเตี๋ยวรูใช่ไหมตลาดน้อย
ใช่เดี๋ยวรู้เสร็จแล้วแล้วก็เราก็ถือโอกาสชิมบะจ่างกับกะหรี่ปั๊บไปด้วยเลย
ใช่
อ่า
ก็บะจ่างอ่ะดีเนาะดีก็คืออย่างที่เมื่อกี้บอกไปเลยนะครับ
ใช่
ส่วนกะหรี่ปั๊บ คนว่าไงผู้เชี่ยวชาญด้านกะหรี่ปั๊บ
จากการที่อ้วนเข้าซอยที่กินกะหรี่มาก็คือเนี่ยซอยเมื่อกี้นะตอกซอยตลาดน้อยอ่ะก็คืออร่อยเลยเด็ดเลย
เออ เด็ดเลยวันนึงกะหรี่ปั๊บ
แซ่บ กะหรี่ปั๊บครับผม
<laughs> เอาจริงคือจริงๆอ่ะพูดจริงๆนะไม่พูดเล่นก็คือกะหรี่ปั๊บอ่ะอร่อยทุกไส้ทั้งฝอยทองทั้งไส้ไก่ไส้เลยนะ
อ้าว ใช่ ร้านเจกีอ่ะ
ถั่ว
ก็
แต่ว่าจะบอกก่อนนะว่าถ้าใครที่มาสั่งร้านจิกี้เนี่ยครับต้องสั่งก่อนนะโทรสั่งหรือ
ใช่เพราะ
จองก่อนก็ได้
คิวเขาค่อนข้างเยอะนะ
แล้วก็เปิดเฉพาะวันศุกร์ด้วยนะใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยว
อันนี้ก็เมื่อกี้สั่งกลับบ้านไปด้วย
ครับเดี๋ยวเราจะไปไหนต่อดีตอนนี้เมื่อกี้เรากินของหนักไปแล้ว
หาคาเฟ่ไหม
อยากกินกาแฟ
ต้องไปหาคาเฟ่แถวเนี้ยจัดไปครับ
อยากกินกาแฟเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปร้านกาแฟกันครับไปกัน
ความเป็นมานะครับของตลาดน้อยที่นี่นะครับเดิมทีชาวจีนเนี่ยครับก็เรียกตลาดนี้เป็นส่วนหนึ่งของตลาดสำเพ็งทางตอนใต้นะครับตั้งแต่กรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับเรียกว่าตลาดตาลักเกียนะครับก็คือตลาดน้อยนั่นเองแล้วก็ต่อมาก็มีการพัฒนานะครับเป็น street art แล้วก็มีร้านกาแฟต่างๆมากมายรวมถึงจุดท่องเที่ยวต่างๆนะครับแล้วก็ยังมีวิถีชุมชนของชาวตลาดน้อยอยู่นะฮะ
เอาละครับตอนนี้เราเดินมาเรื่อยๆใช่
กำลังไปคาเฟ่ครับผมแต่ว่า ทางเข้าแบบ สวยมาก
จะมี street art เป็น รูปต่างๆติดอยู่นะครับ ส่วนใหญ่ตรงนี้คนมาถ่ายรูปเยอะนะ
ใช่ มันเป็นวิถีชีวิตเขาแล้วนะ โอเค มันเข้าถึง
นี่ครับจะมี street art แถวนี้ถ่ายรูปได้เยอะเลยนะ
ใช่
เนี่ย
ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยอ่ะ
สวยจังเลยนะเนี่ย
อุ้ยนี่นอน
ไหน
ไก่นอนอ่ะ วิถีชีวิต
ย่านนี้เป็นย่านเก่าแก่แต่ติดอยู่ริมน้ำนะและร้านกาแฟที่เราจะพามาเนี่ยก็คือผมมาแล้วใน EP ที่แล้ว
อ๋อแล้วครับ
จะพาอ้วนมานั่นเนี่ย
ชื่อร้านอะไรครับผม
Mother Roaster
อ๋อ
ร้านนี้ดีนะ แต่ไม่รู้คนเยอะๆเปล่า
ลองดูกันเพราะตอนนี้เราถึงประมาณช่วงเที่ยงพอดี
ใช่
ครับเพราะคนทำงานน่าจะแบบเลิกงานแวะมากินกันเยอะ โอเคครับ
ดูบรรยากาศครับ ไงวัน
เดินเข้ามาร้านแล้วก็มาผิดร้าน
อ้วนไม่เคยมา นึกว่าโดนหลอกมาฆ่า
เก่า คนดู
อ้วนไม่เคยมานะครับทุกคน
คลาสสิกอ่ะว่าคลาสสิกมาก
ชัวร์ วันนั้นขี่มอเตอร์ไซค์มาก็ บรรยากาศดี
มีการเปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะครับเพราะว่าวันที่เราไปนะครับร้านกาแฟคนค่อนข้างเยอะนะครับอ้วนก็เลยบอกว่าจะมาทานช็อกโกแลตกันนะครับก็เลยพามาทานที่ร้าน 32 บาร์นะครับซึ่งร้านนี้มีจุดเด่นสำหรับสายช็อกโกแลต lover นะครับเพราะว่าที่นี่มีช็อกโกแลตนะครับมีให้เลือกหลายกลิ่นหลายรสชาติมากกว่าประมาณ 9 กลิ่น 9 รสชาตินะครับก็มีการ test นะครับให้ลองชิมนะครับว่าอันไหนที่ถูกต้องกับสิ่งที่เราอยากจะกินเนี่ยนะครับก็มีหลายรสชาติให้ลองนะครับพนักงานพี่ๆเขาก็บริการดีนะครับที่นี่เป็นคาเฟ่อีกหนึ่งจุดที่ต้องมาเช็คอินนะครับกับร้าน 32 บาทที่นี่นะครับ
เบอร์8ไอ้กลิ่นนี่คือที่บอกจังหวัดมันมาจากไหนเป็นกลิ่นเนาะ
จะเป็นรากโกโก้ไปดูดซับตามกลิ่นสวนผลไม้ตามบ้านของเราเลยครับแต่ละกลิ่น
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ ลงมาจะเป็นเบอร์ของพี่เบอร์2จะติดเบี้ยวขึ้นมานะครับเป็นฟอตตี้ลูกเกด ของพี่
อ๋อเรซินลำเรซิน
ใช่ครับของพี่
หลังจากที่พี่ๆพนักงานให้ลองชิมช็อกโกแลตนะครับกลิ่นต่างๆแล้วก็รสชาติต่างๆที่ไม่เหมือนกันนะครับทั้งกลิ่นแล้วก็รสชาตินะครับก็ได้มาเป็น2แก้วด้วยกันนะครับก็สั่งมาเป็นกลิ่นที่เราชอบนะครับมีกลิ่นกล้วยนะครับแล้วก็มีกลิ่นลูกเกดนะครับก็รสชาติดีนะครับแล้วก็หวานหอมแบบไม่เคยทานช็อกโกแลตที่ไหนมาก่อนแบบนี้นะครับถ้าใครไปแถวตลาดน้อยนะครับอย่าลืมนะครับลองทานรสชาติช็อกโกแลตอร่อยๆนะครับที่32 บาทกันนะครับ
วันได้ราคาผมว่าเป็นเบอร์2นะ
เบอร์2คือ
เป็น กาแฟ
ไอ
ออกช็อกโกแลตเย็นนะ
โกโก้ใช่เป็น
ผสมอะไร
fruity raisin ครับ
เรซิน เขาจะให้มาแก้วนี้แล้วก็ให้ช็อกโกแลตมาชิมด้วย
ช็อกโกแลตด้วย รสชาติมันมีกลิ่นที่เราเลือกไปเนอะ
หอม
ใช่ไหม
เหมือนกล้วยป่ะเนี่ยกล้วยอะไรเรซินอ่ะ ผลไม้อ่ะชิมกัน โหย
สุดยอด
ชื่นใจ หอมหวาน
หลังจากที่ทานช็อกโกแลตร้าน 32 บาร์นะครับก็เดินลัดเลาะมาเรื่อยๆนะครับมาเจอกับพิพิธตลาดน้อยครับมานั่งชิลกันนิดนึงนะครับ
เมื่อกี้เรา มาจากร้านอะไรนะไอ้โกโก้
บาร์ 32บาร์
3 3 2 บาร์สักอย่างมา
32 บาร์32อะไร
ไม่เป็นจุดเช็คอินสำหรับวัยรุ่นนะที่มีรถโฟล์
ใช่ครับผม
รถเฟียสหางปลาอะไรใช่ไหมรู้ว่าที่จอดอยู่นะ
รถเก่าๆเท่มาก
อันนี้คือเราก็พามา
ผมอยู่ในซอกซอยนะตอนนี้
ใช่ แถวนี่เราพามาที่พิพิธภัณฑ์
ท่าน้ำภาณุรังสี
ใช่ครับ ไปดูนะครับไปพักผ่อนกันนะที่พิพิธภัณฑ์ก่อนท่านนี้อากาศดีมากเลยนะทุกคน
ครับ ใช่อยู่ริมแม่น้ำนะ
ใช่
อยู่ข้างๆกับวัดนะแม่เมื่อกี้ที่เรามา
ก็ไม่รู้เลยแต่ตอนนี้คือวันนั้นมารอบนึงแล้ว ดูบรรยากาศกันนะครับนี่หันไปเลย
โอ้ดู โอ้โห
ว้าว
แต่ดีมาก
ใช่ไหม
นี่เมื่อกี้นี้แล้วพอเราเดินเยอะหน่อยเราก็มีน้ำมีผลไม้เล็กๆน้อยๆครับ
ใช่
เมลอนนี่สุดยอด
เมลอนเมลอนเลยใช่ไหม
เมลอนเมลอนเลย
โอเคครับเดี๋ยวขอพักผ่อนกับอ้วนที่พิพิธภัณฑ์ก่อนนะ
ครับผม โอเคครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์แล้วนะครับวันนี้ก็
เดี๋ยวนั่งชิลเลย เย็น
จะหลับเกือบหลับแต่กลับมาได้
จริง
<laughs> อ่ะ
เหมือนเพราะเรากินอิ่มกันมาด้วยแล้วก็เดินนู่นเดินนี่เพลียแล้วได้นั่งโดนลมเย็นๆแล้วโหยจะหลับ
ใช่ เกานี้พามาทัวร์ครับ อ้วนมาครั้งแรกแล้วก็ของผมเนี่ยก็มาครั้งแรกแบบ รอบๆจริงๆอะนะ
ของตลาดน้อยนะ
เพราะว่าวันนั้นมาแค่มาทานกาแฟนะครับก็สนุกไหมครับอ้วน
สนุกครับได้กินได้เที่ยวแล้วกินแต่ละอย่างก็แบบของมันไม่ได้แพงมากอะนะใช่
ใช่ ก็แบบหลักสิบหลักร้อยเว้นแต่ว่าเราไปร้านแบบพวกคาเฟ่แพงๆ
มีคาเฟ่เขาก็ร้อย
แต่ คาเฟ่ก็ต้องร้อยกว่าอยู่แล้วเนาะสถานที่ด้วย
ใช่
แล้วก็เดินลัดเลาะตามตรอกนะครับเราจอดรถตรงที่หัวลำโพงใช่ไหมแล้วก็เดินลัดเลาะตามตรอกมา ข้ามมาเรื่อยๆจริงๆมันเป็นบล็อกสีที่เดินง่ายๆเนาะ
แต่จริงซอยมันเดินวนๆทะลุกันนิดๆหน่อยๆเอง
ใช่
อ่า
ตอนแรกจะเปิด Google Map นะแต่ว่าไม่เปิดดีกว่าเพราะมันเดินมามันก็ทะลุไปมาอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วก็เดินมาจะมี street art เดินมาเรียกว่าไม่เหงาแล้วก็ปลอดภัยด้วย
ใช่
นะครับ ก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆมีเวลาว่างเป็นแบบ one day ก็ได้นะครับนี่เราออกในเช้าใช่ไหม
ใช่ครับประมาณ9 โมง
ทำไปเล่นไปนี่คือ ใจเย็นแล้วนะ
จริงเดินเพลินๆดูนู่นดูนี่มีวัยรุ่นนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยดูไปเรื่อย
ทำไปเล่นไป <laughs> โอเคก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชื่นชอบคลิปนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยว
ครับผม
EP หน้า
ไปกินไปเที่ยวที่ไหนก็เดี๋ยวติดตามกันเลย
อ้ำกับอ้วนจะพาไปไหน ติดตามกันนะครับอาจจะแบบ ไปเที่ยวที่ไหนบ้างกินอะไรอร่อยๆก็ฝากติดตามด้วยช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
ครับผม
เจอกันใหม่ EP หน้า